ได้เอาไปใช้งานนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Harmonic นะครับ Excitation Undamped System ชื่อยาวมาก มันคืออะไรก็คือระบบที่ไม่มีตัวหน่วงนะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้การสั่นที่มีแรงกระทำแบบฮาร์โมนิก ดูโมเดลแล้วกันนะครับ ถ้าดูสังเกตดีๆ ก็จะพบว่า อ๋อ มันเหมือนกันเป๊ะเลย กับบทสองใช่ไหมครับ นี่คือโมเดลหรือแบบจำลองนะครับ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาคือเป็น เอฟ ที ตัวนี้คือแรงกระทำนะครับจากภายนอก ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัด Free Body Diagram นะครับเนี่ยเป็น เอ เอ นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาด้วยก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น Free Body Diagram นะครับ อ่ะ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะโดยที่กำหนด F เท่ากับ F ใหญ่ศูนย์ cos โอเมก้า t อันนี้คือเป็นฮาร์โมนิกนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ่ะเป็นฮาร์โมฮาร์โมนิกนะครับ ก็ใช้กฎข้อที่สองของนิวตันเหมือนเดิมนะครับ อืมก็เราพิจารณาเนาะ ให้ ทิศทางไปทางขวามือเป็นบวก อ่ะจากตรงนี้แล้วก็มาดูว่ามันมีแรงอะไรบ้างนะก็จะได้เป็นลบ เค เอ็กซ์ บวก F วงเล็บ T เท่ากับ เอ็ม เอ็กซ์ ดอทดอทย้ายข้างปกตินะครับ จัดรูป อ่ะนี่คือ ได้สมการการเคลื่อนที่ละนะครับ ก็ จะรูปอีกหน่อยหนึ่ง อ่ะ คราวนี้ มันจะมีการ เปลี่ยนค่าหน่อยหนึ่ง K ส่วน M อ่าเท่ากับโอเมก้า n ยกกำลังสอง เนาะตัวอย่างแรกนะครับแล้วก็ F ศูนย์เล็กก็เท่ากับ F ศูนย์ใหญ่ส่วน M อ่านี่คือค่าที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ อ่าแต่ว่าคราวนี้ เนื่องมาจากระบบ มันจะมีสองแบบเนาะ ผลตอบสนอง หา ได้จาก ก็คือ x วงเล็บ t เนี่ยเท่ากับ x p ขอโทษที xh นะครับ บวก xp อ่ะแล้วมันคืออะไรก็คือไอ้พจน์แรกนี่นะครับพจน์แรกเนี่ย f เป็นศูนย์ ส่วนพจน์หลังมี ft อยู่ อ่ะอันนี้เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับทำเหมือนเดิมเลย แล้วทำยังไงล่ะนะครับก็ กำหนด นะครับ คำตอบหรือผลเฉลยขึ้นมา ในรูปของตัว P ด้านหลังก็คือพจน์ที่มันมีแรงกระทำเนาะ อันนี้เป็นสมการหนึ่งแล้วกัน อ่าสองก็ทำเหมือนหัวข้อก่อนหน้านี้ก็คือนะครับ แทนค่า x xp ก็ได้นะครับ x dot p x dot dot p อ่ะก็เอาเอาเบอร์สองเนี่ยมาดิฟนะครับ แล้วก็แทนค่ากลับไปนะครับ มันก็จะได้ค่านะครับอ่าจะได้ค่าอ่ะก็มันก็จะได้ค่าประมาณเนี่ยครับ เออจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันจะมีคอร์สคูณอยู่ ก็สามารถที่จะตัดออกได้นะครับก็เหลือแค่นี้ x เท่ากับ ก็จัดรูป x มันก็เอาให้มันมาอยู่ด้วยกันนะก็จะเป็น f ศูนย์หารด้วยนะโอเมก้า n ยกกำลังสองลบโอเมก้ากำลังสองนั่นเองนะครับอ่ะได้ x มาแล้วเอา x เนี่ยนะครับไอ้เบอร์เบอร์สามเนี่ยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือ คำตอบ เดี๋ยวเขียนใหม่กัน มันมั่วๆนะเดี๋ยวอ่านไม่ออก cos โอเมก้า t นี่คือคำตอบของ part ที่ มันมีแรงกระทำนะครับ แล้วก็เอาเอาค่านี้ครับ แทนกลับไปนะครับ แทน สี่ใน หนึ่ง ใช่ไหม เอ่อแทนสี่นะครับ ใน x t เท่ากับ x p บวก x เดี๋ยวนะสลับกัน xs xp เนี่ยตรงนี้ก็ก็ จะได้เป็น x s เนี่ยเรายกของบทที่แล้วมาได้เลยนะก็จะเป็น a cos โอเมก้า nt บวก b sin อ่ะแล้วก็บวกกับพจน์เมื่อกี้ f ศูนย์ อ่ะมันก็จะยาวๆหน่อย วิธีการก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะก็คือนะครับ รู้ เงื่อนไขเริ่มต้น อ่ะแล้วก็นำมานะครับ หาค่า อ่ะก็เอามาหาค่า a กับ b ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนาะมันก็จะ ตอบอยู่ในรูปของนะครับ ดังนั้น อันนี้แบบ ย่อๆเลยเนาะนะครับ อ่ะมันก็จะได้ตามนี้นะครับ อย่าเฟ้ยเลยนะครับ ก็